ต่อไปขอเรียนเชิญท่าน พลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโน
ครับขอบพระคุณครับ กับผมพลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโนผมใช้เวลานิดเดียวครับ ก็ด้วยความเคารพ ที่จริงเหตุการณ์ อย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เกิดครั้งแรกฮะ แล้วมันชักจะเกิดถี่ขึ้นเรื่อยๆ การแสดงความคิดเห็นในฐานะส่วนตัว เป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลก็แล้วแต่ จะแสดงมีวัตถุประสงค์อย่างไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่มติของสปท.ขอความกรุณาให้แสดงตัวตนให้ชัดเจน ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสปท.ผมนายอำนวย พูดในฐานะส่วนตัว จะพูดให้บรรเจิดเลิศเลอทะลุไปขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เชิญแต่ขอให้แสดงตัวให้ชัดเจน เพราะถ้าหากว่า เราเป็นสมาชิกสปท.ผมยกตัวอย่างเมื่อคราวที่แล้วผมบอกว่าผมเป็นตำรวจ ผมจะแต่งเครื่องแบบผมจะสวมนอกเครื่องแบบหรือขออภัยแม้กระทั่งแก้ผ้าผมพูดออกไปเขาก็บอกว่าตำรวจพูด จะเสนออะไรที่มันหวือหวาเพื่อให้ตัวเองมีค่า ก็ว่าไปแต่ขอให้บอกว่านั่นคือความเห็นส่วนตัว เพื่อนสมาชิกอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจะได้ไม่ ไม่ติดร่างแหไปด้วย กราบขอบพระคุณครับ
นี้ผมจะดำเนินการประชุมต่อ